เป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมาเปิดใจหลังพาทีมบุกเสมอน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุด เกมนี้แมนซิตี้นำก่อน หนึ่งต่อศูนย์ จากแบร์นาโดซิลวานาทีที่ สี่สิบเอ็ด แต่สุดท้ายฟอเรสต์ตามตีเสมอเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง ได้สำเร็จจากคริสวูดนาทีที่ แปดสิบสี่ ทำให้แมนซิตี้หล่นมาเป็นรองจ่าฝูงตามหลังอาร์เซนอล สอง คะแนนและแข่งมากกว่า หนึ่ง นัดเป๊ปกล่าวว่า เราทำได้ดีจริงๆ ทำได้ดีมากดีมาก มันเป็นเกมที่ดีสุดๆ เรามีโอกาสที่น่าทึ่งแต่นี่แหละคือฟุตบอลเราต้องทำประตูให้ได้เราทำทุกอย่างคุณ ต้องทำมันมีโอกาสที่ชัดเจนมากเกินไปด้วยซ้ำที่จะทำประตูมันเป็นหนึ่งในเกมที่ดีที่สุดที่เราเล่นมาเลย แต่เราทำแต้มหล่นหายไปสองคะแนนเราควรจะดุดันมากกว่านี้ ยังมีอีกหลายเกมที่เราต้องเล่นเราเองก็รู้เรื่องนี้ดี